ปรุงเรียบร้อย ไข่เจียวร้อนๆ กินกับส้มตำ ตำแตงจ้ะ เจียวไข่กินกับตำแตง ไข่เจียวตำแตง กล้องก็บ่มีคนถือให้ดอก ขาก็บ่ดีขากล้อง เจียวกระเทียมเนาะให้มันหอมก่อน สูตรโบราณ เจียวไข่ เจียวกระเทียม หอมๆ ให้มันหอมก่อนนะ แล้วก็จะเอาไข่ที่เราปรุงไว้ จ้ะ ใส่ต้นหอมด้วย เจียวไข่โบราณ กินกับตำแตง เจียวไข่สูตรโบราณ เดี๋ยวพี่น้อง จวดจ้าดลงไป ใส่ไข่ ใส่ลงไปลงไป โอ้ยหอม หอม หอมกระเทียมเจียว ก็หอมไข่ หอมหอม อืม ใส่ต้นหอม สูตรโบราณ สูตรบ้านๆ เจียวไข่แบบบ้านๆนะคะทุกคน รอไข่สุก ข้างล่างน่าจะสุกแล้วแหละ เดี๋ยวทุกคนดูนะ ว้าว กลับได้แล้ว กลับได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม กลับไข่ โอ้ สวยงาม สีเหลืองอุ้ยหุย สีเหลืองอุ้ยหุย ไล่น้ำมันนะคะ เปิดไฟ ไล่น้ำมัน ไข่จะกรอบนอกนุ่มในเห็นไหม กรอบนอกนุ่มใน นี่ กลับอีกทีนึงปุ๊บ ดูหน้าตาดูหน้าตา สีขาวจังเลยอ่ะ อีก นี่ สวยงาม สวยงามจ้า